นั่นแหละถึงว่าอยู่
ตัวน้อยๆนะ
ครับตัวน้อยๆขาวๆ
ครูบาน้อยครูบาน้อย
แต่ผม
ถ้าพูดถึงท่านเดาแล้วถ้าเป็นองค์เดียวกันที่อยู่พยัคฆ์ เก่งแต่เรื่องนี้ผมไม่ เดาเฉยๆนะไม่เดาเฉย
ครับ เห็นหมดเลยเนาะ ย้อนมา8 ปีน่ะ
ย้อนอดีตมา
ท่านเห็นหมดน่ะ ผมพอดีที่บ้านผมน่ะ มีผมยกบ้านน่ะไปทับที่เขาฝังช้างน่ะสมัยโบราณน่ะท่านก็เห็นหมดท่านว่า หลวงปู่เขาแห้งให้ผมทุบบ้านทิ้งเนาะเขาว่าไอ้ดมมึงทุบบ้านทิ้งไปเขาว่าไม่ต้องเอาไว้หรอกไม่รวยเขาว่า
เขาก็ให้รัฐบาลนะ
ครับ
โอ้
ผมก็เคยนิมนต์หลวงปู่มาบ้านเหมือนกัน
อืม
ทีนี้ พอเห็นพระรูปนี้ผมถามว่าเอาครูบา แล้วบ้านที่ว่าหลวงปู่ให้ทุบน่ะจะทุบไหมให้ผมทุบไหมไม่ต้องทุบหรอกโยม ไปสร้างประกรรมขึ้นแล้วก็ไปถามคนที่เขาเลี้ยงช้างเลี้ยงอะไรว่าประกรรมแต่งยังไงยังไงมั่งแล้วก็ทำศาลขึ้นมาไปเชิญน้ำแดงน่ะปูบปูบปูบไปตอนผม
อืม
เส้นขึ้นน่ะทำพิธีน่ะ
ทำพิธี อ่า อ่าอ่า
เชิญขึ้นศาลน่ะ
อ่า
น้ำแดงเนี่ยลดเลยเนาะวาบวาบหมดเกลี้ยงเลย
เอาช้างกินน้ำแดงด้วยบ่
ไม่รู้เลย หมดวาบวาบเลยนะ ผมก็งงเหมือนกันเนาะ
แต่
ผมมาอะไรมันพิดานขนาดนี้เนาะ
ช้างหรือกุมารทอง
เอาช้างอยู่กับกุมารทองอยู่เลย ทีนี้ทีนี้
โอ้ยหลวงปู่ก็ให้เขาว่า ปิกอัพเนี่ยเล็กไปเขาว่า
อืม
ตัวมันใหญ่นะ
ตัวใหญ่มากเลยเขาว่า
เอาไปนิมนต์หลวงปู่ก็แห้งมา
ครับ
เดี๋ยวมันเย็นนี่แหละ
โอ้ ครับ
นิมนต์มาฉันข้าวเนาะ
อืม
ว่าหลวงปู่ผมนิมนต์ไปฉันข้าวที่บ้านเลย เขาว่า
อืม
ผมก็ไปรับตอนเช้าไป
เออผมไม่เคย
ตอนเย็นก็ไปส่งเนาะ เขาว่ารถไหนทุกกูมารับแล้วมาส่งเขาว่า
อืม
มึงออกแน่นอนแหละเลขนี่ผมก็ซื้อจริงแล้วเนาะ
ครับ
ซื้อ33ก็ออก33ด้วยงวดนี้ผมซื้อ33อีกนี่
นั่น
อ้าว
อ้าว
ซื้อ2ใบด้วย
งวดนี้นะ
วันนี้ครับ
งวดนี้นะ
ครับ
ทำไมซื้อ33ล่ะ
เมียผมโทรบอกว่า33เข้าเขาว่า
เอามาจากไหน
ก็ฝันเห็น88 รถ33 มากก็
จับสามเก้า
แล้วมี9ไหม
ไม่รู้ครับผมก็ซื้อมารุ่นนี้9แล้ว
หรือมีแค่33ดู
ผมซื้อเมื่อกี้นี่
เอากระฟันว่า33เข้า
แบ่งสบายดิ
ฝันว่า88แต่
มาแบ่งสบายดิ
รถ 33เข้า
อืม
ไม่ได้ซื้อสบายเลยงวดนี้
933ครับ
โน
มาแบ่งสบายดิ
ไหนไหนดูดิไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย
น่า ดูหน่อยดูหน่อย
นี่ถ้าตอนถูกแล้วเขาไม่ให้จับนะ โอ้
โอ้
มันบังเอิญแท้
ไม่ได้ซื้อเลยงวดเนี่ย
นี่ อันนี้รถ FC มาจากสีเกตนะฮะ
เอาไปให้ใบเดียว
คือเมนบ้านของฮีติคุยบ้าน
ใบเกิดสนใจ
ไหนสองใบสองใบอ่ะ
อะไรก็ 33 จริงๆด้วย
สองใบครับ
สองใบเหรอ
ครับ
มาแบ่งใบนึง
น่า
นั่น
โอ้
ได้แล้ว
แบ่งเลยเว้ย
อ้าวเหลือใบนึงอ่ะ
อีกใบหนึงอยู่ไหน
นี่ใบหนึ่งอยู่นี่
เอออะไร
มันมีสองใบ
โอ้
โอ้
ได้ง่ายแต่
ได้ง่ายแต่ว่า
ว้า
เออกับของแบบนี้เขาก็ให้แบ่งปันกันไป
เลย
เผื่อมีดวงด้วยกันเนาะ
เป็นเนาะ
โอ้
ถ้าไม่มี
สามตัวเลยเอ้ย
สามตัวตรงๆเลย
ไม่ใช่ดิ เมื่อกี้มัน933 933กี่ตัว
สามสองตัว
อ๋อสามสองตัว
เก้าตัวหนึ่ง
อ๋อ
สามสามตัว
อืม
โอ้สามสามตัวเลย 703 933
เอ๊ะ ไม่ไอ้นี่มันเก้าแล้วก็สามสามตัวคันนี้
ใช่ก็รู้แล้วนี่มัน
สามหน้าสามหน้าแล้วสามหลังทั้งหมด เก้าเก้ากลาง
ไหนข้างหน้าผมก็ไม่ได้ดูที่ไหน เออ มันมีอยู่คู่หนึ่งนะ
ดี
เอามันทั้งสองเลยเว้ยว่ะ
เออโอ้ ให้ หลวงปู่ให้ทานแล้วเดี๋ยว
เออ ได้แบตใหม่แล้ว
เดี๋ยวเลยแบตใหม่แล้วรวยแล้ว
เออ จะได้
เออ
ได้แบตใหม่แล้ว
ไม่ใช่ไปชาร์จจนระเบิดเท่าไหร่
เออระเบิดไอ้ไม่พ่อไม่บ้านแกอะ
แบตหมดแล้ว
ไอ้แบตระเบิดไม่เท่าไหร่ไม่บ้านแกด้วย
อันนั้นรถมอเตอร์ไซค์นั่น
มันจะเต็มไวขนาดนั้นเลย
เออ
ไม่
ก็เต็มไว
ไม่เร่ง20ก็พอ
ถ้าเร่งไวก็เต็มไว
แกเร่ง 25เมื่อกี้
ปกติเขาเร่งเท่าไหร่ล่ะ
ยี่ ก็ไม่เป็นไรหรอก 25 รถมันชาร์จ25นั่นแหละ
เมื่อกี้ก็เร่ง25
ไม่ปกติเขาเร่งเท่าไหร่
ไม่เป็นไร อมถ้าแบตหลายลูกก็เร่งเยอะเลย
เดี๋ยวถ้าไปเอาผมไปด้วยไปเอาแบตมาเลย
มันอ่อนลงเองถ้าเกิดว่ามันจะเต็มมันก็
ครับลองดูกันน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
ของคู่นี้
เดี๋ยว กินข้าวไม่ได้กิน
ไล่ตี
เอาพระมากินกับข้าวกี่ทางจ้า
อืม
เออ
ก็ไม่ให้
เด้ง
ก็บอกหวยผมเนาะ
ซีเลยบายเปรียกี่ทา
เขากำลังฉันข้าวแหละเห็นผมเข้าไปนะจานข้าวน่ะปั้งทิ้งหมดเลยเนาะญาติโยมก็เต็ม มึงอะหาแต่ของไม่ดีมาให้กูเขาว่า
อืม
อ้าว ด่าเนาะด่าเต็มเลยแหละผมมานั่งอยู่อย่างนั้นแหละ สักพักหนึ่งพอ หลวงปู่เหนื่อยผมก็ใส่เลยแหละเนาะโอ้ เพิ่งเจอเนี่ยแล้วเห็นแต่หลวงปู่แล้วว่ะ อยู่ไม่ถึงเดือนเนาะเบื้องทำห้องน้ำทำอะไรเสร็จ ปูทางปูอะไรเทคอนกรีตอะไรเสร็จเรียบร้อยเลยว่าโอ้สุดยอดเลยหลวงปู่เออหลานกูมันต้องอย่างนี้ก็ว่ามันหลงทางเนาะ
เนี่ย
อ่า
ผมก็ควักเงิน1,000ออกถวายเออมึงไปรีบซื้อเลย97 ปิ้งปลาต้องปิ้งสองข้างนะเขาว่าทำปิ้งข้างเดียวมึงไม่ได้กินแน่ผมก็ไม่เชื่อหรอกผมว่าหลวงปู่ให้ยังไงอย่างนั้นผมไม่กลับเลยนะ
อืม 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 ได้มากลับ
กลับ
ผมไปซื้ออยู่ไซปลายเนาะ
เออ
ไปซื้อปั๊บ97มันออก79ทีนี้ว้าย
โอ้ย
เออ
ให้แต่ก่อนให้ยังไงก็อย่างนั้นเนาะ เขาก็บอกว่าปิ้งปลาน่ะปิ้งสองข้างเนอะมันจะได้กินก็ว่า
หลวงปู่ก็แห้งให้บ่
กระทอย
แปลกจริงๆเลยว่ะ
มีแต่ อ่างไตรต้องอ่าง
สลาดเกิน
ทาง
ต้องกลับ
ทาง
โดยกลับนะ
ไปรับ
ก็เลยไม่ได้เลย
เมื่อตอนได้กิน
โอ้ยตอนอยู่ตะปันเนาะ
โอ้เสียงดังด้วย
ผมไปเล่นกับท่านเนี่ยไปให้โดมไปซื้อขนมกิน ไปเห็นก็เต้นเลยแล้วเนาะเขาเปิดเพลงเต้นอยู่กลางทางเลย เต้นแล้วก็ซื้อขนมเนาะซื้อเป็นพันน่ะเติมโทรศัพท์ก็เป็นพัน
เออ เออ
เติมอะไรเสร็จแล้วก็เอาหอบใส่ถุงใหญ่มาเนาะเขาโยนให้โยนให้โยน
เออ
เออ
ให้คนเขารู้เขาก็
เอา
เอาดูเลขดูอะไรเนาะเขาก็ไปซื้อหวย
เออ เออ
ผมก็ไม่ได้ซื้อได้อะไรหรอกก็ผมก็ว่าพาหลวงปู่ไปเนาะ
เออ
ไม่ได้ดูทะเบียนรถที่ไหน
ครับ
พอดูวันออกดูทะเบียนรถมันออกแล้วเนาะ
<laughs>
โอ
โอ้
ตาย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 
้ย
เหมือนกันเลยเนาะ
เหมือนกันแหละ
เหมือนกัน
ส
ก็เวลาเผลอ
วดอย่างกีตาร์แล้วนี่
ก็ผมไปเจออยู่บ้านสนเนี่ย
นี่ตอนผมที่เจอ
แต่ครับ
หนักๆตอนอาจารย์ผม พาผมไปตักน้ำอยู่บ้านคันนานะ
อ่า
ลุงเต็งอยู่บนรถคันนี้เนาะ
อืม
ตักใส่ถังเขียวแล้วตุ่มบ่วันนั้นน่ะผมเป็นคนเดินขึ้นเดินลงน่ะ
อ่า
คนหิ้ว
อ่า
สองตุ่มบ่ ไม่เหนื่อยนะผมแปลกตรงนี้เนาะผมว่าเอ๊ะ
อ่า อ่าอ่า
หิ้วขึ้นหิ้วลงทำไมมันไม่เหนื่อยมันแปลกเนาะ
อ่า
พอมาถึงบ้านอาจารย์สารโรจน์ว่าเอออาจารย์โดมหลวงปู่อยากเข้าไปส่งน้ำมันอาจารย์โดมเออผมว่านิมนต์นิมนต์หลวงปู่นิมนต์ มาส่งน้ำเนาะพอตกกลางคืนมาเนาะ ผมมาหลับอยู่ข้างล่างเนาะ
อ่า
ทีนี้ ตี 3ผมตื่น มันปวดนะมันอะไรเนาะนี่มันปวดตัวปวดแขนผมจับดูแล้วมันเป็นเลือดนะเลือดเต็ม
เมื่อย อ่า
อืม
ผมว่าทำไมมันถึงเลือดวะ ผมก็ไปหาหมอเนาะเมียก็ไล่ไปหาหมอ เพราะว่าเออไม่ใช่หลับละมั้งตายละมั้งนี่เลือดออกนะนี่ไม่รู้เรื่องนี่มันควรตามนี่
อะไร
อ่า
เลือดไม่รู้
อันนี้ฝันหรือเรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
โอ้
อ๋อไอ้ที่
ตื่นขึ้นมาตี 3นะ
ยกน้ำที่ตุ่ม
ผมก็หลับอยู่ท่านี้นี่หลับอยู่ท่านี้ตอนกลางคืน
อ๋อ
ผมหลับอยู่ท่านี้แหละแต่ว่า
แล้วใครมาส่งน้ำ
รอยข่วนมันเต็มเลยนะนี่
ที่ว่ามาส่งน้ำนั่นใคร
ก็
ที่ว่ามาส่งน้ำเนี่ย
นิมนต์หลวงปู่เข้าไปส่งน้ำนะ
นั่นแหละใคร
ก็หลวงปู่สวงเนี่ย
อ๋อหลวงปู่สวงมาส่งน้ำที่บ้าน
ครับ ทีนี้พอตี 3ผมตื่นขึ้นมาเนาะมันมีเลือดออกนะผมก็จับดู
อืม
ทำไมมันถึงมีเลือดเนาะว่าอะไรมากวนเนาะ ผมก็เปิดไฟดูเนาะโอ้เลือดซักเลยทำยังไงเนาะ
อ๋อ แล้วไม่รู้ว่าอะไรควร
ไม่รู้
อ๋อ
แฟนเขาว่า ไปหาหมอไปเขาว่าผมก็ไปเลยเนาะไปหาหมอหมอก็ว่าโอ้ถ้าขนาดนี้แล้วสงสัยตายละมั้งคืน <laughs> ทีนี้ คืนสองเนาะคืนสองผมประมาณ5 ทุ่มน่ะผมจะนอน พอแต่เอาหัวลงหมอนปุ๊บโอ้ยเต็มบ้านเลยเสือน่ะ
โอ้
อืม
โอ้
ผมว่าวู้ ทำไมมีแต่รอยเสือมีแต่เสียงเสือมันคำรามนะ
อ่า
โอ้
อืมอืม
มัน ควรอิฐบล็อกนะโอ้
อ่า
โหมันร้องโอ้
อ่า อ่า เออเออ
อย่างนี้แหละ เอ๊ะทำไมอย่างนี้เนาะผมว่า
อืม
ผมก็เอ๊ะทำไมแปลกแท้ ผมก็เดินลงจากเตียงเนาะ
อ่า
เงียบแป๊บ
ไม่มีเสียงเลย
ผมก็ ไม่มีเสียง
อ๋อ
ผมก็ขึ้นไปจุดธูปเทียนเนาะ ว่าหลวงปู่เอ้ยถ้าจะให้อะไรลูกหลานก็ให้เด้อว่ะ คืนสามอีกเอ้ยท่านี่5 ทุ่มเนาะผมจะนอน
อ่า
พอแต่เอาหัวจะลงหมอนอย่างนี้เราโอ้ยกระโดดมาเต็มเลย
เสือ
อ
เสือีอีก
กรอบหนึ่งน่ะ
อ่า
คืนสามน่ะ
เออแปลกครับ
อ่า
ผมก็ว่าผมก็นั่งอธิษฐานจิตถึงหลวงปู่เนาะหลวงปู่เอ้ยให้อะไรลูกก็ให้เด้อว่ะ
แปลกเนาะ
ถ้าลูกทำอะไรผิดก็ให้ลูก ออกมาเด้อผมก็ว่างี้เนาะ เสียงเลยเต็มอยู่เหมือนเดิมแหละพอผมลงจากเตียงปั๊บก็หายเงียบ
อืม
ผมก็เลย ไปเห็นเสืออยู่ไทยพัฒนาเนาะ
อืม
4,500เขาว่า
เสืออะไร
เอามาขึ้นครูหลวงปู่ก่อนนะ
อืม
ไอ้เสือ
เดี๋ยวรูปปั้น
ซื้อปูน
รูปปั้นเนี่ยไม่ใช่สำริดหรืออะไรนี่แหละผมไป
อ๋อ
นี่
ซื้อมาน่ะ
อ่า
โอ้
พอดีรถมาจากสนมเนาะ มาพอดีเนาะผมกับพาไปเอาเหรียญอยู่กระท่อมละลม
อ่า
ผมพาไปเอาเหรียญอยู่นี่แล้วผมก็เลยไปเอาเสืออยู่นู่น
อ่า อ่า
พรุ่งนี้หวยออกเนาะขนเสือมาผมว่าผมก็บอกหลานว่า ดูเด้อทะเบียนคันนี้นี่ถ้าได้ขนของมาถวายหลวงปู่เนี่ยออกแน่นอน3ตัวตรงนะผมว่าอย่างนี้ผมก็พูดเนาะแต่ผมก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกัน
อ่าอ่า อ่า อ่า
พอหวยออกมาต่างคนต่างหงายเงบ ออกเต็มๆเลยนะ3ตัวนะ
อืม
ไม่ได้ซื้อด้วย
ไม่ได้ซื้อ
เอา
เออ
อุ้ยผมว่า อะไรจะขนาดนั้นเนาะบุญมันไม่ถึง
อืม
ได้ชมเชย
มันได้อยู่เลขนะ
ได้
ไม่ใช่
ชมเชย
ครับแต่จะแค่ชมเฉยๆแหละบอกหลานว่าหลานเอ้ยอย่าลืมเด้อว่ารถคันไหนที่ขนของมาถวายหลวงปู่มันออกเด้อว่ะ
อืม
ไอ้เขาก็ไม่มีเวลาซื้อเหมือนกันเขาวิ่งไปเข้าเวร
อ่า
เรื่องของเขาน่ะ
อืม
อืม
เขาโทรมาถามว่าอ้าวลุงถูกไหมวะ ลุงก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกันลืม
เออ
ไม่มีใครถูกเลยนะ
เสียดายเนอะ
ครับ
เนี่ยหลวงปู่หายแล้วมันนี่แหละหายแล้วหายแล้วไม่ตะเลิด
ไม่ได้หรอก อืม
ครับ
อืม
ลืมหรือว่ายังไงไม่ได้ซื้อ
เหมือนกับไอ้วัน19นั่นแหละขึ้นไปถ่ายปุ๊บมังหลวงปู่ขออนุญาต เอาไปเก็บภาพหน่อยเด้อวะเอาไว้ดูกำลังแต่จะกดแหละ เสียงแฟด19เล่มนะ
อ่า
เอ
ดับ้
ยผมว่า
เออ
ดับทิ้งเฉยๆเนาะ
อ่า
อืม
มีที่ไหนดับที่ละ19เล่ม
รวดเดือน 19เล่มเออใช่
มันไม่มีเนาะ
เออ
ในโลกนี้มันไม่มีน่ะ
ครับ
เออ
ทำไมไม่คิดมั่งนี่แหละหลวงปู่ให้แล้วน่ะไม่คิดเลยน่ะ
โอ
ต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างคนละทางเลยนะ
้
ไปจับไปเหลือ5เล่มเอา5เล่มเหลือ 59เลย
เอาห้าเก้า รักสปกก็ออกแล้วออกอีกอยู่นั่นแหละ
เป็นนี่แต่หลักสปกนั่นนู่นนู่นอาจารย์นู่นน่ะ
ครับ
แซกสปกเขียนต้นไม้อะไร
พอดี ผมไปจับทูบอยู่บ้านจันทร์สารโรจน์เนาะเอาก้อนหินเข้ากระท่อมนะ
เออ อ่าอ่าอ่า
ผมให้ผมจับผมไปจับได้42ดอกเนาะ
อ่า
เออ มันกระท่อม24เหมือนเดิม
อ่า
อาจารย์ว่ะ ไม่ใช่มันออกที่เดิมบ่นี่เลข
อ่า
ทางหัวหน้าใหญ่เขาก็ว่าเฮ้ยมันไม่ออกหรอกมันขัดกับพระเขาว่า ออกอีกเนาะไปว่างานนี้เนี่ยทำยังไงเนาะว่ะ
คัดกับพระอีก
พากัน
นั่น
ขัดกับพระอีกเขาว่ามันไม่ออกหรอกเขาว่า
เออ
เถียงกับผม
อันนี้อาจารย์เต็ง
ครับ
เอ
แปลกๆถึงว่าอยู่
้ยแต่ละคนเนาะ
บอกอาจารย์